สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เส้นทางสู่ความสำเร็จ รายการที่จะพาคุณไปค้นหาคำตอบและแรงบันดาลใจ เพื่อสร้างความสำเร็จในแบบฉบับของตัวคุณเอง ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยครับ
สร้างฝันให้เป็นจริง การสร้างฝันให้เป็นจริง ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาหรือปาฏิหาริย์ แต่คือการเดินทางที่ต้องอาศัยความมุ่งมั่น ความพยายาม และการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง บทความนี้จะชวนคุณมาสำรวจเส้นทางที่จะเปลี่ยนความฝัน ให้กลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ 1. กำหนดฝันให้ชัดเจน เริ่มต้นด้วยการระบุความฝันของคุณให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้ แทนที่จะบอกว่า อยากรวยให้เปลี่ยนเป็น อยากมีเงินเก็บ 1 ล้านบาทภายใน 5 ปี หรืออยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ของตัวเองในอีก 3 ปี การมีเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง จะช่วยให้คุณเห็นภาพปลายทางและวางแผนได้ง่ายขึ้น 2. วางแผนและแบ่งเป้าหมาย เมื่อความฝันชัดเจนแล้ว ให้เริ่มวางแผนการเดินทาง แบ่งเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายย่อยๆ ที่ทำได้จริงในแต่ละวัน แต่ละสัปดาห์และแต่ละเดือน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณอยากเปิดร้านกาแฟ เป้าหมายย่อยอาจจะเป็นการเรียนรู้เรื่องกาแฟ การออมเงินทุน การหาทำเลที่ตั้ง และการฝึกฝนทักษะการบริหารร้าน 3. ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แผนที่ดีจะไม่มีความหมาย หากไม่ได้ลงมือทำ จงเริ่มลงมือทำทีละน้อยในแต่ละวัน ความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญ แม้จะรู้สึกท้อแท้หรือเหนื่อยล้า ให้จำไว้ว่าทุกก้าวเล็กๆ ที่คุณเดินไป จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในที่สุด 4. เรียนรู้จากความผิดพลาด ระหว่างทางคุณอาจเจออุปสรรคหรือความผิดพลาด อย่ามองว่ามันคือความล้มเหลว แต่ให้มองว่าเป็นบทเรียนที่จะทำให้คุณเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น จงเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดและนำมาปรับปรุงแผนการของคุณให้ดีขึ้น 5. สร้างพลังใจและไม่ยอมแพ้ การเดินทางสู่ความสำเร็จต้องอาศัยกำลังใจอย่างมาก จงมองหาแหล่งพลังใจจากคนรอบข้าง หนังสือ หรือแม้แต่จากความสำเร็จเล็กๆ ที่คุณทำได้ในแต่ละวัน และที่สำคัญที่สุดคือ อย่ายอมแพ้ต่อความฝันของคุณเอง การสร้างฝันให้เป็นจริง คือการเดินทางที่ต้องใช้ทั้งความกล้าหาญ ความอดทน และความมุ่งมั่น ขอให้คุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และเริ่มต้นลงมือทำตั้งแต่วันนี้ เพื่อเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริงที่คุณภาคภูมิใจ
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ สวัสดีครับ